สวัสดีครับ วันนี้จะพา มา ซ่อมนะครับ โครงบิ๊กจิ๊วนะครับ ใส่เกียร์ไม่ได้นะครับ ก็มาดูนะครับ ก็ใส่เกียร์นะครับ เกียร์ไหนก็ใส่ไม่ได้นะครับ มันล็อกอยู่นะครับ ก็ เดี๋ยวถอดมาดูนะครับ ว่าเป็นอะไรนะครับ มาดูนะครับสาเหตุที่ใส่เกียร์ไม่ได้นะครับ เป็นเพราะอะไรนะครับ ก็ ตอนนี้ผมถอดออกมาแล้วครับ แล้วล้างเรียบร้อยนะครับ ก็ มาดูนะครับ อันนี้มันจะมีแหวนล็อกตัวหนึ่งนะครับ ก็ยังไม่ต้องใส่นะครับ จะลองดูเฉยๆนะครับ อันนี้เป็น เฟืองเกียร์2นะครับ อันนี้เฟืองเกียร์1นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีแหวนรองนะครับ ก็ที่ถอดมานะครับ ตอนแรกนะมันจะมี แหวนล็อกนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือมัน หลุดออกมานะครับ มันอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ก็คือสาเหตุหนึ่งนะเพราะใส่เกียร์ไปปุ๊บ นะครับ ทำให้เฟืองเกียร์2นะครับ มันเลื่อนออกมานะครับ เลื่อนออกมานะครับ ติดกับก้ามปู นะครับ ตัวนี้นะครับ ก้ามปูเกียร์2นะครับ อย่างนี้นะครับ ก็คือพอเลื่อนมานะครับ มันก็จะล็อกนะครับ ขัดกันนะครับ ทำให้ใส่เกียร์ไม่ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เพราะงั้นครับ นี่นะครับ ก็คือแหวนล็อกนะมันสึก นะครับ ข้างบนนะครับมันสึก เยอะนะครับ พอสึกปุ๊บทำให้มันหลุดออกได้นะครับ เพราะงั้นก็ต้อง ไปหาซื้อใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็สาเหตุหลักนะครับ ของมันนะครับ มาดูตัวอื่นบ้างนะครับว่าสึกไหมใช้ได้ไหมครับ ก็นะครับ อันนี้ เป็นเพลา ก้ามปูเกียร์นะครับตัวนี้ นะครับ อันนี้เป็นเพลาก้ามปูเกียร์นะครับมาดูนะครับก็จะมีซีลอยู่ ซีลกันน้ำมันรั่วออกด้านข้างนะครับมี2ตัวนะครับแต่ตัวนี้มัน หายไปตัวหนึ่งนะครับไอ้ตัวนี้ นะครับ ไอ้ตัวนี้นะครับ ก็ นะครับ มันถอดออกนะครับก็มันขาดนะครับก็ต้องซื้อใหม่นะครับ ฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็น ฝั่งเกียร์ถอย นะครับฝั่งเกียร์ถอยอันนี้ นะครับ ฝั่งเกียร์2นะครับ อันนี้ต้องเปลี่ยนนะครับซีล ครับ แล้วก็มี ตะเกียงข้างนะครับขาดข้างหนึ่งนะครับเดี๋ยวต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็มีซีล นะครับ นี่นะครับ ลูกยางนะครับ ตัวน็อตยึดนะครับตัว น็อตยึดนะครับ อันนี้เป็นตัวน็อตยึดนะครับก็คือ ตรง เป็นเฟืองเกียร์ถอยนะครับตัวนี้ นะครับ น็อตยึดนะครับ มันจะมีซีลนะครับอันนี้ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ เพราะมันมีน้ำมันซึมๆมานะครับ ส่วนก้ามปู นะครับ ก็ มีสึกเล็กน้อยนะครับตัวนี้ ก็ ใช้ได้นะครับตัวนี้ อันนี้เหมือนกันนะครับ ดูไหนตัวนี้นะอันนี้ก็คือเป็น เกียร์ถอยนะครับเกียร์ถอยก็นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับเกียร์ถอยอันนี้ เกียร์1เกียร์2นะครับ